เฮ้ วันนี้ท้องฟ้าสดใส ผลไม้ก็อร่อย แต่เอ๊ะผลไม้หมดต้นแล้วเหรอเนี่ย
ใส่ใจเช้าหนึ่งกับนิทาน ลิงกับเต่า สวัสดีเจ้าลิง กำลังหาอะไรอยู่หรือ
โอ้ย เจ้าหาเพื่อนคุยเก่งจริง ๆ เจ้าเต่า เธอว่ายน้ำอยู่ได้ทุกวันไม่เบื่อเหรอ
ว่ายน้ำสนุกออก ข้าชอบน้ำเย็นๆ เห็นเจ้าลิงนั่งเหม่ออยู่ ข้าก็นึกอยากทัก
ก็แม้ วันนี้ผลไม้ฝั่งนี้หมดแล้ว ข้าเห็นฝั่งตรงข้ามมีผลไม้สดๆ เยอะมากเลย
อ๋อ แต่ลำธารนี้น้ำลึกนะ ข้าเห็นเจ้าว่ายน้ำไม่เป็นนี่นะ
ใช่ ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยว่ายน้ำได้เลย น่าอายจัง เจ้าเก่งจังว่ายน้ำคล่องแบบนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าจริงเหรอ มีใครชมข้าแบบนี้บ้างเนี่ย
จะไม่ให้ชมได้ยังไงล่ะ เจ้าคือเต่าที่เก่งที่สุดในป่าเลยนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีใครว่ายน้ำได้ขนาดนี้
ถ้าอย่างนั้นขึ้นมาบนหลังข้าสิ ข้าจะพาเจ้าข้ามลำธารเอง
จริงเหรอ เยี่ยมเลย เจ้าใจดีมาก ข้าขึ้นเลยนะ
จับให้แน่นนะ จมน้ำจะยุ่ง ข้าจะพาเจ้าข้ามฝั่งเอง
เยี่ผลไม้ฝั่งตรงข้ามรอข้าก่อนนะ
ถึงแล้ว ลิง ไปทางซ้ายหรือขวาดี
ขวามือเลยขวา ตรงนั้นมีต้นมะม่วงเยอะมากเลย เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ข้ามทางขวาแล้วนะ
เออ เต่า เจ้าว่ายน้ำช้ากว่าที่ข้าคิดแอะ จะถึงไหมเนี่ย
ช้าแต่ชัวร์ปลอดภัย ข้าจะไม่ให้น้ำเข้าหูเจ้าแน่ <laughs> ฮ่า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 
เอานะ ขอให้ถึงไวๆก็พอ เดี๋ยวผลไม้จะโดนคนอื่นเก็บไปหมด
แป๊บเดียวเอง ถึงแล้ว ข้าจะจอดที่โขดหินนี้นะ จับให้มั่น
ขอบใจ ขอบใจนะ ถึงสักที เย่ ผลไม้เต็มเลย
เจ้าได้มาแล้วคงดีใจมากสินะ
<laughs> ขอบอกตามตรงที่ข้ายอมชมเจ้า เพราะอยากข้ามฝั่งเท่านั้นแหละ ถ้าเจ้าไม่มีประโยชน์ข้าก็ไม่พูดหรอก <laughs>
อะไรนะ แบบนี้เองเหรอ
ข้าจะไปกินผลไม้และเจ้าเต่ากลับไปดีๆล่ะ
ฮ่า คนเราพอได้สิ่งที่อยากได้ก็ลืมคุณคนช่วย
เอ้า ไม่ต้องคิดมากหรอก ข้ามาแล้วก็ขอเดินชมสวนก่อนนะ
ถ้าเจ้ามาขอความช่วยเหลืออีก ข้าคงไม่ช่วยแล้วล่ะ
อะไรนะ ว่าไงนะเจ้าเต่า
เปล่า ข้าก็แค่คิดกับตัวเองว่า อย่ายินดีกับคำชมของคนหวังผลประโยชน์เท่านั้นเอง
อืม เจ้าเต่าเดินจากไปอย่างภูมิใจที่สอนบทเรียนหนึ่งให้ลิง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงยินดีกับคำพูดของผู้หวังผลประโยชน์จากเรา